สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกุ๊กสองสี่หกทารอตนะคะ ซึ่งคลิปนี้จะเป็นคลิปของชาวราศีมังกรนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มกราคมถึง สิบสอง กุมภาพันธ์นะคะ และท่านที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีมังกรตามปฏิทินไทยตามโหราศาสตร์ไทย ก็สามารถรับชมได้เช่นเดียวกันนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เราพยากรณ์เป็นภาพรวมนะคะ เป็นภาพใหญ่ไม่ได้เจาะจงดวงท่านใดท่านหนึ่งนะคะ ถ้าฟังแล้วไม่ถูกใจ เป็นพลังงานที่เราไม่ถูกใจก็ทิ้งมันไปนะคะ ไม่ต้องเก็บมาใส่ใจ ถ้าพลังงานสิ่งใดที่เราถูกใจก็น้อมรับไว้มาใส่ตัวนะคะ ดูเป็นแนวทางนะคะ ดูเป็นไกด์ไลน์หรือไม่ก็ฟังสนุกๆนะคะ Nine of Swords เก้าดาบนะคะ เด็กถือเหรียญ The Moon King of Swords ราชาถือดาบนะคะ สิบไม้เท้า The High Priestess Hierophant Ten of Cups อืม ไพ่ค่อนข้างออกมาดีนะคะ เป็นพลังงานบวกมากถึงแม้ว่า เอ่อ มันจะมีความเครียดปะปนอยู่บ้างนะคะ The World The Magician มีแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เอ่อ อย่าง The Hierophant The High Priestess อ่า The Magician นะคะ แล้วก็ยังมี The World Ten of Cups นะคะ ใบนี้ยังได้ Queen of Pentacles ด้วยนะคะ อืม ไพ่ค่อนข้างดีมากๆ Knight of Swords Seven of Wands Six of Pentacles เอ่อ พลังงานที่ออกมานะคะ เป็นพลังงานบวกซะส่วนมากนะคะ อาจจะมี เอ่อ พลังงานลบอยู่บ้าง ก็คือความเครียดของชาวราศีมังกรนะคะ ในช่วงที่ผ่านมาอาจจะประสบกับปัญหาบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้ถึงขั้นกับ เอ่อ นอนไม่หลับนะคะ หรือว่าทำให้เครียดมากแล้วก็สะสมปัญหามาทำให้ตัวเองรู้สึกหม่นหมองแล้วก็เศร้านะคะ อยู่ในอารมณ์เศร้าอารมณ์ไม่มีความสุขอยู่มาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ แต่ในเดือนมิถุนายนเนี้ย ชาวราศีธนู โอ้ย ขอโทษค่ะ ชาวราศีมังกรจะถูกปลดปล่อยนะคะ ปลดปล่อยจากพลังทุกสิ่งอย่างที่มัน มันเป็นพลังลบนะคะ ถูกปลดปล่อยออกมา แล้วคุณจะเดินเข้าสู่พลังงานบวก ถึงแม้ว่าบางสิ่งบางอย่างมันยังหนักหนาสำหรับคุณแต่ หนักหนาทางกาย อาจจะงานหนักนะคะ อาจจะงานหนักงานเยอะ ทุกสิ่งทุกอย่างคุณทำคนเดียว แต่ด้วยความที่คุณผ่านสถานการณ์ บางสิ่งบางอย่างที่มันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณแย่ คุณผ่านมาแล้ว คุณจบปัญหาตรงนั้นแล้ว คุณสามารถสร้างความสุขให้กับตัวคุณเองได้นะคะ คุณมักจะให้โอกาสตัวเอง หรือให้พลังใจตัวเองได้ดี ชาวมังกรเป็นชาวที่ เอ่อ มักจะ สร้างกำลังใจได้ด้วยตัวเองนะคะ ไม่ต้องพึ่งพา ภายนอกมากนักนะคะ เป็น เป็น เป็นคนที่ เป็นชาวมังกรเป็นคนที่มีความ รู้ในเรื่องสัญชาตญาณนะคะ มี มีความรู้สึกในเรื่องของสัญชาตญาณเนี้ยได้เร็วนะคะ เรียนรู้สภาพจิตของตัวเองและเรียนรู้สภาพแวดล้อมข้างๆตัวได้อย่างรวดเร็ว และสามารถ ทิ้งปัญหาที่ทำให้ตัวเองเป็นทุกข์ได้ไม่ยากนักนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อชาวมังกร ผ่านพ้นอะไรมาเยอะมากแล้ว ในเดือนมิถุนายนนี้ก็เป็นเดือนที่ชาวมังกรจะเก็บเกี่ยวความสุขนะคะ เก็บเกี่ยวผลประโยชน์จากเงินทองจากการงาน เป็นช่วงเวลาที่ดีมาก เป็นช่วงเวลาที่คุณควรท่องเที่ยว หรือเป็นช่วงเวลาที่คุณควรอยู่กับคนที่คุณรัก แล้วก็ใช้เวลาร่วมกันนะคะ คุณฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคมาเยอะแล้ว อาจจะมีความสัมพันธ์กับเพื่อนฝูง หรือความสัมพันธ์กับคนสนิทที่มัน อ่า ทำให้คุณรู้สึกแย่ก่อนหน้านี้ แต่ตอนนี้คุณยืนหยัดขึ้นได้ด้วยตัวเองแล้ว คุณตั้ง ตั้งสติของคุณได้แล้ว และคุณก็พร้อมที่จะมีความสุขและเดินหน้าต่อไปนะคะ คุณเป็นคนที่เพียบพร้อมนะคะ Queen of Pentacles คุณ ตอนนี้เรื่องหน้าที่การงานเรื่องการเงินของคุณค่อนข้างที่จะกำลังเติบโตนะคะกำลังเดินหน้าไปในทิศทางที่ดี เพราะฉะนั้น งานหนักที่คุณทำมันก็ส่งผลถึงเงินที่คุณได้ด้วย เพราะฉะนั้นคุณเลยทำด้วยความสุขนะคะงานที่คุณทำมันหนักก็จริง แต่คุณรู้สึกว่าคุณโอเค คุณคุณมีความสุขได้นะ คุณรู้สึกว่า คุณได้รับสิ่งที่คุณต้องการ ถึงแม้ว่ามันจะแลกมาด้วยหยาดเหงื่อแรงกายของคุณ แลกมาด้วยพละกำลังที่มันสมองของคุณ พละกำลังของคุณที่คุณทุ่มเทลงไป แต่คุณ ก็ประสบความสำเร็จในสิ่งสิ่งนั้น ในงานชิ้นนั้น หรือในโปรเจกต์นั้นๆ อะไรก็ตามที่คุณทำอยู่แล้วมันสร้างเม็ดเงิน สร้างความสุขให้กับคุณ สิ่งนั้นคือสิ่งที่ใช่นะคะ คุณใช้ความรู้ที่คุณมีอยู่ คุณใช้ประสบการณ์ คุณใช้การเรียนรู้ต่างๆนะคะ เพื่อพัฒนา ในสิ่งที่คุณทำงานที่คุณทำอยู่ อาจจะเป็นงานที่เกี่ยวกับ เอ่อ การที่ต้อง เขาเรียกว่า ช่วยเหลือผู้อื่นนะคะ เป็นงานบริการ หรืองานที่ต้องใช้การ ด้านจิตวิทยานะคะ ต่างๆที่ที่จะช่วยหลายๆคน บางท่านอาจจะเป็นนักพยากรณ์ด้วยนะคะ หรือบางท่านอาจจะ อยู่ในงานที่ เอ่อ ต้อง พบปะพูดคุยงานการประชาสัมพันธ์นะคะ หรืองานออนไลน์นะคะ งาน เอ่อ ที่ต้อง พูดคุยหรือใช้ความสามารถด้านจิตวิทยาด้านการสื่อสารพวกนี้นะคะ ที่จะจะเยอะ แล้วก็งานธนาคารนะคะ พวก เอ่อ เป็นงานเกี่ยวกับ การขายบางอย่างนะคะ หรือเป็นงานนายหน้าอะไรประ- ประมาณนี้นะคะ ที่ช่วงนี้คุณจะ เอ่อ งานเยอะ งานเยอะ เงินเยอะนะคะ แต่ก็ถามว่าหนักไหม ก็หนักนะคะ แต่เป็นงานที่คุณทำแล้วมันเห็นผล มันได้รับผลที่ตอบแทนที่ดี คุณก็มีความสุขได้นะคะ คุณพร้อมที่จะเดินไปข้างหน้านะคะ ใน ในเรื่องของการงานเนี่ย ค่อนข้างจะไม่มีปัญหานะคะ ค่อนข้างจะชิลๆเนาะ ชิลๆในที่นี้หมายความว่า โอเคหนักแหละ แต่รับได้ ไม่ซีเรียสค่ะ การที่คุณซีเรียสมันผ่านพ้นไปแล้วนะคะ ตอนนี้คุณจะต้องกลับมาอยู่กับ ตัวตนของคุณเองนะคะ กลับมาอยู่กับสติ กลับมาอยู่กับสมาธิของคุณที่ ที่จะสร้าง การเติบโตให้กับตัวคุณเองนะคะ ให้กับจิตวิญญาณคุณ ให้กับเนื้องานคุณนะคะ ให้กับความสุข ให้กับคนรักของคุณนะคะ ในเดือนมิถุนายนนี้ คุณจะแฮปปี้นะคะ และก็มีการ เดินทางด้วยนะคะ ในช่วงมิถุนายนนี้คุณอาจจะได้ เอ่อ ท่องเที่ยวที่ใดสักแห่งที่คุณอาจจะไปโดยที่ไม่ได้ตั้งหลัก หรืออาจจะเป็น เอ่อ เขาเรียกว่าโปรเจกต์ที่คิดเอาไว้อยู่แล้วนะคะ เป็นอะไรที่วางแผนไว้ล่วงหน้าอยู่แล้วที่จะเที่ยวที่จะไปที่จะผ่อนคลายนะคะ ในเดือนนี้ชาวราศีมังกรก็จะได้ในหลายๆอย่าง ได้คิดในหลายๆหลายๆอย่าง แล้วก็ได้เหตุผลกับตัวเองในหลายๆอย่าง พร้อมที่จะสรุปปัญหาแล้วก็เติบโตไปข้างหน้านะคะ อ่า สักครู่นะคะ ขอคำแนะนำจากไพ่นิดนึง อืม ไพ่บอกว่าให้คุณเอาชนะความกลัวที่ ที่ ที่อยู่ในจิตใจ อาจจะฝัง ฝังลึกๆอยู่ในจิตใจ คุณอาจจะกลัวความผิดพลาดบางอย่าง หรือกลัวในสิ่งที่คุณปล่อยทิ้งไป มันจะเป็น เอ่อ อย่างหนึ่งที่ทำให้คุณรู้สึกไม่ดีไหม หรือเกาะกุมจิตใจคุณ เขาบอกว่าให้คุณก้าวออกมาจากความกลัวและพร้อมที่จะเติบโตนะคะ พร้อมที่จะเดินหน้าและพร้อมที่จะเติบโตไปข้างหน้า พร้อมรับข้อเสนอใหม่ๆ รับสิ่งใหม่ๆที่จะก้าวเข้ามาในชีวิตคุณในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ อ่า สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณ สิ่งที่ใช่เท่านั้นที่จะอยู่กับคุณได้ และจากเดือนมิถุนายนนี้เป็นต้นไปคุณจะได้รับสิ่งที่ใช่และคู่ควรกับคุณนะคะ คุณพร้อมที่จะเติบโตแล้วนะคะ นี่ The Flex นะคะ คุณมี คุณยังมีสติปัญญาและคุณยอมรับความเป็นจริงนะคะ ปล่อย ปล่อยความ เอ่อ ความคิดบางอย่างที่มันเป็นการคิดลบของคุณออกไปนะคะ แล้วคุณก็จะมีสติและก็เริ่มที่จะกลับมาพัฒนาตัวเองนะคะ และถ้าเกี่ยวกับเรื่องของความรัก คุณก็จะได้พัฒนาความรัก ปล่อยมันไปไปแนวทางของของมันที่ควรจะเป็นนะคะ อา ใช้ความ เอ่อ เชื่อใจซึ่งกันและกัน ใช้ความพึ่งพากันและกันจากคนที่คุณคิดว่าคุณเชื่อใจ บางสิ่งบางอย่างที่คุณเก็บงำเอาไว้คนเดียว คุณควรที่จะปรึกษาใครสักคนบางคนที่คุณไว้ใจนะคะ พึ่งพาเขาบ้า เขาบ้างเพื่อที่จะปลดปล่อยบางสิ่งบางอย่างที่คุณต้องการคนที่เขาจะรับฟังคุณได้นะคะ คุณมีคนคนนั้นแล้วคุณก็สามารถที่จะ ปลดปล่อยมันออกไปได้ คุณสามารถที่จะ พึ่งพิงเขาได้นะคะ คุณไม่ต้องคิดมากว่า เอ๊ะ เอ๊ะ อย่างนั้น เอ๊ะ อย่างนี้ ในเวลาแบบนี้ที่คุณต้องการความช่วยเหลือทางสภาพ เอ่อ จิตใจของคุณให้มัน ให้มันฟูเต็มที่อะนะคะ คุณอาจจะปล่อยทิ้งได้จริง แต่มันมีบางสิ่งบางอย่างเกาะกลุ่มจิตใจคุณ ซึ่งมันอาจจะได้ไม่หมดนะคะ แต่ถ้าคุณยอมปลดปล่อยมันออกมา ยอมพูดออกมา หรือยอมทำบางอย่างเพื่อให้ตัวคุณ อ่า ยกตัวคุณ ยกสภาพจิต ยกอารมณ์ให้เป็นบวก ให้มีความสุขให้ได้ คุณต้องทำสิ่งนั้นนะคะ ในเดือนมิถุนายนนี้ แล้วคุณก็จะพบกับความสุขความสำเร็จอย่างแน่นอนนะคะ คุณจะทิ้งปัญหาต่างๆได้ โดยที่ไม่ค้างคาในจิตใจเลยนะคะ การเงินของคุณก็ค่อนข้างสมบูรณ์ดีนะคะ ในเดือนนี้ การงานดี การเงินดีนะคะ ความรักก็ดีนะคะ ท่องเที่ยวกับคนรักก็จะทำให้พลังงานบวกกลับเข้ามาได้อย่างเร็วด้วยนะคะ ก็ขอจบการพยากรณ์ไว้แค่นี้นะคะ ขออวยพรให้ชาวราศีมังกรพบกับความสุขและความสำเร็จค่ะ สวัสดีค่ะ